ปัจจุบันบนโลกของเรานั้นมีเมืองที่เกิดขึ้นมาจากช่วงยุคหินในสมัยเมโสโปเตเมียโบราณมากมาย แม้ว่าเมืองในยุคแรกๆเหล่านี้จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว แต่บางเมืองก็ยังคงมีอยู่ และได้พัฒนาเป็นเมืองสมัยใหม่แล้ว จนถึงจุดหนึ่ง โบราณสถานเหล่านี้เคยเป็นเมืองหลวงของอารยธรรมสำคัญรวมถึงซากปรักหักพัง และอนุสาวรีย์จำนวนมากที่ยังคงยืนหยัดอยู่ และมีนักท่องเที่ยวหลายพันคนมาเที่ยวชมเป็นประจำทุกปี วันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้จะมาจัด 10 อันดับเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เราไปดูกันค่ะว่าจะมีเมืองไหนบ้างเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 ดามัสกัส ซีเรีย ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรก ประมาณ 3,000 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาล ดามัสกัสเป็นอีกหนึ่งเมืองโบราณในตะวันออกกลาง ที่เคยเป็นและยังคงเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และการค้าที่สำคัญในภูมิภาค แม้ว่าจะไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าดามัสกัสตั้งถิ่นฐานเมื่อใด แต่นักโบราณคดีส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่า การตั้งถิ่นฐานครั้งแรกภายในบริเวณกำแพงเมืองมีอายุย้อนกลับไปอย่างน้อยในช่วงสหัสวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาล ไม่ว่าเมืองนี้จะถูกตั้งถิ่นฐานครั้งแรกเมื่อใด ดามัสกัสก็มีความสำคัญต่อผู้คนในเมืองนี้ รวมถึงชาวกรีก โรมัน มุสลิมอาหรับ เซลจุก และเติร์กออตโตมัน อารยธรรมแต่ละแห่งทิ้งร่องรอยไว้ในดามัสกัส ผ่านสถาปัตยกรรม และประเพณีทางวัฒนธรรมที่ยังคงปรากฏอยู่ทั่วเมือง ปัจจุบันดามัสกัสเป็นเมืองหลวงของซีเรีย และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศด้วยค่ะไปต่อกันที่อันดับที่ 9 ลักซอร์ อียิปต์ ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรกประมาณ 3,200 ปีก่อนคริสตกาล ลักซอร์ตั้งอยู่บนพื้นที่เมืองทีฟส์โบราณ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอียิปต์ในสมัยอาณาจักรใหม่ เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อราวๆ 3,200 ปีก่อนคริสตกาล ที่นี่เริ่มต้นจากการเป็นจุดค้าขายเล็กๆ จนในที่สุดก็กลายเป็นศูนย์กลาง และเป็นหนึ่งในเมืองที่ร่ำรวยที่สุดของจักรวรรดิอียิปต์ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดด้วยค่ะโครงสร้างและซากปรักหักพังโบราณหลายแห่งยังคงมีอยู่ในลักซอร์จนถึงทุกวันนี้ รวมถึงวิหารคานักและวิหารลักซอร์ อนุสาวรีย์และรูปปั้นหลายแห่งด้วย ในปี 1979 ยูเนสโกได้จัดให้ซากปรักหักพังโบราณของเมืองทีฟส์กลายเป็นมรดกโลก และปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวหลายพันคนมาที่เมืองนี้ทุกปี เพื่อเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานโบราณค่ะ อันดับที่ 8 เอเธนส์ กรีซปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรกประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล เอเธนเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดในอารยธรรมตะวันตก เมืองนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยยุคหินใหม่ ประมาณปลายสหัสวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล ภายในสหัสวรรษแรก เอเธนเคยกลายเป็นเมืองชั้นนำของกรีกโบราณด้วย ตามตำนานเทพเจ้ากรีก กรุงเอเธนได้รับการตั้งชื่อตามเทพีแอธีนา หลังจากที่เธอได้รับเกียรติจากโพไซดอนจากการมอบต้นมะกอกแก่เมือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ เอเธนมาถึงจุดสูงสุดในศตวรรษที่ 5 เมื่อมีการพัฒนาความสำเร็จทางวัฒนธรรมหลายประการ ซึ่งเป็นการวางรากฐานสำหรับอารยธรรมตะวันตก ช่วงเวลานี้กลายเป็นที่รู้จักในชื่อยุคทองของระบอบประชาธิปไตยของเอเธนเลยค่ะ อันดับที่ 7 ซูซา หรือปัจจุบันคือชู อิหร่าน ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรก ประมาณ 4,200 ปีก่อนคริสตกาล เมืองโบราณซูซา ปัจจุบันคือชู เป็นที่ตั้งของอารยธรรมเอลาม ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่าน ปัจจุบันมีหลักฐานว่ามีการตั้งถิ่นฐานครั้งแรกประมาณ 4,200 ปีก่อนคริสตกาล ประวัติศาสตร์ของเมืองแบ่งออกเป็น 3 ยุคได้แก่ ซูซาที่ 1 ซึ่งเป็นช่วงที่ประชากรกลุ่มแรกสุดอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ ซูซาที่ 2 ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอูรุก ชาวเมโสโปเตเมียก่อนสุเมเรียน และซูซาที่ 3 คือในช่วงที่เมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมเอรามค่ะ อันดับที่ 6 เยรูซาเล็ม ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรกคือประมาณ 4,500 ถึง 3,500 ปีก่อนคริสตกาลค่ะ เยรูซาเล็มเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ในยุทธศาสตร์ที่มีการต่อสู้อย่างดุเดือดจากอารยธรรมต่างๆ น่าเสียดายนะคะที่สงครามเหล่านี้ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากทั้งอิสราเอลและปาเลสไตน์ต่างก็อ้างว่ากรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองของพวกเขา เมืองโบราณแห่งนี้ยังเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาทั้ง 3 ในกลุ่มศาสนาอับราฮัม ได้แก่ศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม หลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่ากรุงเยรูซาเล็มเป็นที่อยู่อาศัยมาตั้งแต่อย่างน้อยสหัสวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล การตั้งถิ่นฐานถาวรที่เก่าแก่ที่สุดที่รู้จักในเยรูซาเล็ม มีอายุย้อนกลับไปถึงต้นยุคสำริดระหว่าง 3,000 ถึง 2,800 ปีก่อนคริสตกาลค่ะ อันดับที่ 5 อากอส กรีซ ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรกประมาณ 5,000 ปีก่อนคริสตกาลค่ะ อากอส มีผู้อาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด นั่นเท่ากับว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่เคยถูกทิ้งร้างไปไหนเลย และมันถูกใช้เป็นฐานที่มั่นหลักในช่วงยุคไมซีเนียนด้วยนะคะ จนกระทั่งเมืองนี้มาถึงภายใต้การปกครองของโรมัน อากอสกลับมามีความสำคัญอีกครั้ง และเจริญรุ่งเรืองในสมัยไบแซนไทน์ค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่รัฐบาลกรีซพิจารณาย้ายเมืองหลวงไปที่อากอสด้วยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกเอเธนเป็นเมืองหลวงไปค่ะ ในปี 1834 เมืองอากอสปรากฏอยู่ในตำนานกรีกหลายเรื่องเลย และเชื่อกันว่าอากอสเป็นบ้านเกิดของเพอร์ซิอุส บุตรของเทพเจ้าซุสด้วยค่ะ อันดับที่ 4 อเลปโป ซีเรีย ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรกประมาณ 5,000 ปีก่อนคริสตกาล เมืองอเลปโปเป็นที่รู้จักในฐานะศูนย์กลางของสงครามกลางเมืองซีเรียค่ะ เมืองนี้ได้รับความเสียหายครั้งใหญ่ และเป็นครั้งที่เลวร้ายที่สุดจากสงคราม ปัจจุบันบ้านเมืองส่วนที่เสียหายของอเลปโปก็ยังอยู่ระหว่างการบูรณะใหม่ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันจะเป็นเช่นนั้น แต่ในอดีตอเลปโปเคยเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ และมีมรดกอันยาวนาน จนได้กลายมาเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกในปี 1986 ด้วยค่ะ แม้ว่าจะไม่ทราบอายุที่แน่นอนของเมือง แต่พื้นที่นี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นที่อยู่อาศัยตั้งแต่ 5,000 ปีก่อนคริสตกาลแล้ว เนื่องจากการยึดครองเมืองอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นเรื่องยากสำหรับนักโบราณคดีที่จะขุดค้นบริเวณนี้ มันจึงเป็นการประมาณการได้อย่างคร่าวๆเท่านั้นค่ะ อันดับที่ 3 พรอฟดิฟ บัลแกเรีย ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรกประมาณ 6,000 ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาล เมืองพรอฟดิฟซึ่งมักถูกกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป ได้รับการตั้งถิ่นฐานครั้งแรกในช่วงยุคหินใหม่ ประมาณ 6,000 ปีก่อนคริสตกาล ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองนี้ถูกยึดครองโดยชนชาติต่างๆมากมาย เช่นชาวโรมัน ไบแซนไทน์ บัลแกเรีย และชาวเติร์กออตโตมัน ซึ่งการพิชิตทั้งหมดนี้นำไปสู่วัฒนธรรมที่หลากหลายและมรดกทางประวัติศาสตร์ของเมืองค่ะ อันดับที่ 2 บีบลอส เลบานอน ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรกประมาณ 8,800 ถึง 7,000 ปีก่อนคริสตกาล ตามการวิจัยทางโบราณคดี บีบลอสถูกยึดครองตั้งแต่ยุคหินใหม่ระหว่าง 8,800 ถึง 7,000 ปีก่อนคริสตกาล และการตั้งถิ่นฐานที่เก่าแก่ที่สุดได้พัฒนาขึ้นในช่วงสหัสวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลค่ะ ซึ่งบีบลอสถูกยึดครองมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การตั้งถิ่นฐานครั้งแรก ตามตำนานบีบลอสเชื่อกันว่าถูกสร้างขึ้นโดยโครนัส ผู้นำเหล่ายักษ์ไททันค่ะ ในช่วงสมัยอียิปต์โบราณ บีบลอสกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ เนื่องจากเมืองนี้ทำการส่งออกไม้ซีดา และไม้มีค่าอีกหลายอย่างไปยังอียิปต์ นอกจากนี้ที่นี่ยังขึ้นแท่นเป็นเมืองมรดกโลกของยูเนสโกในปี 1984 ด้วยค่ะ และอันดับที่ 1 ก็คือเจอริโค เวสต์แบงก์ ปีที่ก่อตั้งหรือมีผู้อยู่อาศัยครั้งแรกประมาณ 9,600 ถึง 9,000 ปีก่อนคริสตกาล แม้ว่าไม่ทราบวันที่แน่นอนของการก่อตั้งเมืองเจริโค แต่เชื่อกันว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ เพราะหลักฐานจากการขุดค้นทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่า การตั้งถิ่นฐานที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่นี้เกิดขึ้นในช่วงระหว่าง 9,600 ถึง 9,000 ปีก่อนคริสตกาล หรือเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ กำแพงเมืองเจริโคเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมือง และถือเป็นกำแพงเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เนื่องจากการสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 8,000 ปีก่อนคริสตกาล ตลอดประวัติศาสตร์ เมืองเจริโคถูกยึดครอง และตั้งถิ่นฐานโดยกลุ่มคนต่างๆ และมีการพูดถึงเรื่องนี้ในพระคัมภีร์ด้วยค่ะ ปัจจุบันเจริโคถูกกองกำลังอิสราเอลยึดครองมาตั้งแต่ปี 1967 เช่นเดียวกับพื้นที่อื่นๆในเขตเวสต์แบงก์ค่ะ และทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกของปี 2024 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ